โอ้ <laughs> พี่ใหญ่มาแล้วพี่ใหญ่มา รถเขตครับ ไป ออกงานกันหน่อยครับวันนี้ เดี๋ยว ล้างก่อน ล้างล้างกันชนก่อนนิดนึง เอา โอ้ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เจอกันกับช่องร็อกกี้อินดี้สายจวดก่อน ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะไป ย้ายเอาลิฟต์ครับ ลิฟต์ยกรถนะ ก็ ล้างกันชนหน้าก่อนสักนิดนึง ไม่ได้ล้างแล้วมัน มันขึ้นคราบสนิม นะครับมันขึ้นคราบสนิม ต้องล้าง เพราะว่าน้ำ น้ำฝนในกรุงเทพมันด่าง <laughs> อ่า พระเอกเรา ออกงานก่อน ก็เอาช่างไป สี่คนครับ ขนช่างที่อู่ไปสี่คน รวมผมด้วยนะ สี่คนนี้คือรวมผมด้วย ก็จะไป ย้ายของจากอีกอู่หนึ่งครับ เขา ยกเลิก กิจการ นะครับ เขาเลิกกิจการเราก็เลย ซื้อซื้อของต่อเขา นะครับ ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือต่อเขา เราก็จะไปย้ายเอาของ โอ้ นี่ครับ นี่ที่เสี่ยวุฒิกับเสี่ยท็อป ประมูลนะ เวลาหมดสัญญาปุ๊บเขาก็จะปล่อยออกประมูลครับรถพวกนี้ พวกนี้ก็จะมาซื้อไปทำรถดำกัน นะ เสี่ยท็อปนี่รู้สึกได้ไปหลายคันเลย
มันเหลือรถคันหนึ่งอยู่ที่รถมันเข้ามาซ่อม มันบอกไว้แต่เมื่อวานแล้ว ก็เลยเป็นง่ายว่าผมเอาเอา เวลา ผมก็บอกเอา มารู้ว่าคือมันก็
นี่ก็ ดูโดนน้ำฝนครับด่างหมดเลย ด่าง ทำไงได้เนาะ ต้องค่อยๆขัด แต่เดี๋ยวค่อยขัดสแตนเลสเอา มียาขัดอยู่ครับ มีเครื่องขัด เจ้าหน้าที่ สำนักงานเขตนะครับ มา เก็บขยะ ก็ ถามว่า ทุกวันนี้นี่ คือไม่ได้มาเก็บแต่กลางคืนนะ คือมันเก็บไม่ทันก็ทั้งวันครับ ทั้งวัน เสร็จแล้วก็ เลิกเลยเลิกงาน นะ รถเขต เมื่อก่อนนี่ นายคนนึง ตัวนี้สองสี่นะครับ ตัวนี้เครื่องสองสี่ นี่ถังลมจิฟฟี่มันต้องรุ่นนี้เลย นะครับ ต้องรุ่นนี้ถึงจะ แน่นอนโอ้ดูตัวจาม ตัวจามใหญ่ คัดซีใหญ่ครับตัวนี้เป็นคัดซีสิบล้อแล้ว <laughs> โอ้เก็บยาวเลยนะวันนี้ อ่ะแล้วแล้วตกลง น้าน้าคนนั้นแกคนที่ขับคนแรกแกไม่ได้ขับแล้ว
ไม่ไหวแล้วไปอยู่กองกลางแล้วครับ
ไม่ อ้าวเหรอ โอ้ลงเลย โอ้ให้ น้องๆลุยเลยทีนี้ ขยะบ้านผมก็ไม่มีอะไรเยอะครับมีส่วนมากมีแต่กระดาษ เมื่อก่อนนี้ผมอัดก้อนนะยัดใส่เข่ง เอาน้ำใส่แล้วก็อัดอัดเป็นก้อนแน่นๆแล้วก็ตั้งตากแดด ตอนนั้นร้านรับซื้อของเก่าสายสามซื้อผมก้อนห้าบาท <laughs> กว่าจะได้แต่ละก้อน โอ้โห
เวลาด้วย
ใช่ ก็เลยไม่ทำเลยเลิกทำ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเข่งครับ เราจะมาเก็บเข่งเข้าบ้าน อืม แต่ละคนนี่มีแต่อยู่นานๆทั้งนั้นเลยนะ
อยู่นานยังไม่ออก
เออเนี่ยคนนี้ยิ่งอยู่นานเนี่ยอยู่โดนก็มูเลยนี่ หลวงปู่เฮง รุ่นแรก
ปู่อะไรนะ
หลวงปู่เฮง
หลวงปู่แห้ง
หลวงปู่เฮง
ปู่เฮง
เออที่ปลูกเสกหลวงพ่อรวยกับหลวงพ่อคูณอ่ะ
เออ
อืม
โอ้ดังเลย
ที่สุรินทร์กาบเชิง
เออ
ครับ ลูกศิษย์หลวงปู่หง หลวงปู่รอด อ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย อ่ะ ไปถอยเลย นี่เขาเรียกว่าชาวเกาะไหมเนี่ย <laughs> ชาวเกาะ ก็รู้จักกันหมดครับ คุยกันสนุกสนานไป เจ้าอินดี้ จะไปออกงานครับวันนี้ จะไปขนลิฟต์ อยู่เกือบถึงศาลายาครับตรงที่จะไป เอาลูกน้องไปด้วยสามสี่คน วันนี้งานที่อู่ก็ อ่า ค่อนข้างจะ ถือว่าเยอะนะครับ งานเยอะอยู่ อันนี้ก็ ไล่ประกอบ ส่งรถลูกค้านะครับ อันนี้ผมก็ประกอบ อันนี้เป็นรถพักพวกกันหมดเลย นี่รถพี่เต๋อ อันนู้นรถเจ้าแบงค์ ชนตูดแท็กซี่ครับคันนั้น ก็นี่ก็ ลูกค้าประจำอันนี้ผมไล่ประกอบให้ทั้งคันประกอบยากมากแล้วคันนี้เนื่องจากว่ารถมันเก่าเนาะ อายุมันอายุอานามมันก็นาน นะครับ ฟ้อนขาดบ่ นี่ครับอันนี้ก็ไล่ ไล่เก็บงาน เตรียมส่งลูกค้าครับ อ่า พ่นขอบประตูเนื่องจากว่าขอบประตูพวกนี้เป็นขอบปีเนียมและเป็นกระจกมันไม่สามารถถอดออกได้ ถ้าถอดนี่งานยาวไงงานใหญ่ ก็เลย อ่าคุยกับลูกค้าแล้วมันต้องต้องเป็นแบบนี้ถึงจะได้ต้องทำแบบนี้นะครับ นี่ก็ เก็บงานไปเรื่อยๆครับนี่ก็จะเสร็จละคันนี้วันนี้วันนี้ก็น่าจะได้ส่งนะ ข้างนอกก็ เหลือเพียบนะครับรถรออะไร รออะไรเพียบเลย รีโวคันขาวก็ยังอยู่ครับใครสนใจ อยากได้นะครับ เปิดไปในราคาห้าสิบต่อรองนะครับผมคันนี้ ห้าสิบต่อรอง นะครับคุยกันได้รถยัง วิ่งยังไม่ถึง เอ่อเอาง่ายๆว่าตีไปยังไม่ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน โลค่ะเพราะว่าตอนได้มาที่แรกอ่ะ อ่ามันอยู่ที่ แปดพัน โล แปดพัน กว่าๆนี่แหละนะครับ ทำนู่นทำนี่วิ่งไปนั่นไปนี่ก็ตอนนี้มันตกไปหมื่น หมื่น หนึ่งหมื่นกิโลอ่ะ หมื่นเกือบพันแล้วนะครับเพราะว่าวิ่ง วิ่งไปนู่นไปนี่บ่อย นี่ คันนี้นะครับใครสนใจ ก็ทักมาครับสองพันยี่สิบสองครับคันนี้ Z Edition นะครับผม นะ ก็ใครสนใจก็ทักมากุญแจไม่ได้เอามาเปิดให้ดู นะครับ อยากได้กันชนเสริมก็จะใส่ให้ นะครับห้าสิบต่อรองนะครับผม นี่พี่น้อง อ่า คันนี้ก็ เราไม่ โกหกกันนะครับ คือรถชนฝั่งนี้มานะครับ ชน ดุมล้อขาดก็ สั่งดุมแท้นะครับ ดุมแท้จาก โตโยต้าเลย สั่งดุมมาเปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนดุม นะครับ รถพลิกตะแคง หัวเก๋งพังก็เปลี่ยนหัวออกนะครับ หัวนี่เปลี่ยนหัวใหม่เลยนะครับ ยกหัวใหม่ใส่เลยนะครับ ผมไม่มีการเคาะ นะครับ ไม่มีการเคาะมีอะไร บางโคนนี่ก็ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คันนี้ไม่มีการหมกเม็ดครับ คือบอกตามความเป็นจริงครับพี่น้อง นะครับ นี่นี่ล้อ ล้อก็มีตำหนินิดนึงครับ โดนคูดกับปูน นะครับ มีตำหนินิดนึง อ่า นะครับ ผมเอาลองใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิ่งไปหาเสียบอย นะครับ ตอนนั้นเสียบอยอยากได้ ก็วิ่งไปให้ดูนะครับ เอาไปให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าดูแล้วซื้อเลยนะครับ ก็ ให้เสียบอยดู เสียบอยก็ บอกช่วงนี้ใช้เงินเยอะอยู่ แต่อยากเห็นรถเฉยๆ ก็ไม่เป็นไร ผมจัดให้ ผมวิ่งไปให้ดูเลย นะครับ ก็เหมือนเดิม นะครับ ขาย ไม่ขายก็เอาไว้ใช้เองนะครับ ถ้าไม่มีใครซื้อก็ใช้เอง ครับตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าอินดี้
ไปไสก่อน
ไปลื้อของ
อยู่ไส
สายสามเอ้ย สารยา
โอ้ โอ้จ้างลูกได้นะ
อืม
โอ้ คนที่ว่าเดี๋ยวไปเรียนงานก็ดีใจเด้อเด้อ
เอา สีเฮามันคือแตกลายง่าวะ อุ้ย ดูสีข้างหลังผมดิ ไม่ได้สังเกตสักที เอ้า ทำไมโลโก้ YouTube ผมมันเป็นแบบนี้ โอ้ พระเจ้าจอร์จ ทำไมมันแตกแบบนี้ <laughs> เฮ้ย เพิ่งสังเกตอ่ะ โอ้ยตายแล้ว พี่น้อง ทำไมสีน้ำเงินมันไม่เห็นเป็นไรอ่ะ แล้วสีนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ เนี่ย สีขาวก็ไม่เป็นไร โอ้ พระเจ้าจอร์จ นายช่างยอดมาก ดูพื้นกระบะผมเลย นี่ครับ ว่าจะตัดตัวนี้ออกครับ ตัดให้มัน ให้มันสั้นลง ตัดให้มันสั้นลง เหล็กนี่เหล็กราวข้างก็ยังไม่ได้เอาออกเลย ยังตัดอยู่นะครับ ตัดนี่เลย ให้มันสั้นลง แกน หูหิ้วดำผมก็กิ่วจนเหลือตัวเล็กนิดเดียวแล้ว นะ โอ้ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวปีนี้เสร็จนะครับผมก็จะ เอาเข้าโรงกลึง นะครับเข้าโรงกลึงให้เขาทำตัวนี้แล้วก็ทำขาแกนกระบอกดำนะครับขาตะกแตนนะครับผม แกนกระบอกมันสึกหมดแล้วแกนหิแกนหิ้วแกนยกมันนะ ครับ ก็จะเอาไปให้เขาทำ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จ ตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้ไม่มีตังค์ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากไว้ด้วยครับกดติดตามนะครับที่สำคัญที่สุดเลยคือกดติดตาม จะได้มียอดซับนะครับจะได้มีพี่ๆน้อง เอฟ ซี เพิ่มขึ้นนะครับ อ่า ถามว่าจะถึงแสนซับเมื่อไหร่ก็บอกไม่ได้ครับไม่ตัวบอกไม่ถูกเลย คงอีกยาวไกลนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่ก็อยู่กับพี่ๆน้อง เอฟ ซี เหมือนเดิมครับไปเรื่อยๆครับผม นะครับขอแค่มีพี่น้อง เอฟ ซี อยู่พูดคุยทักทายกันผมก็ดีใจแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ